วันนี้เราอยู่กันที่ อยู่ไหนก็ไม่รู้
ที่ไหนสักที่หนึ่ง แต่ว่าเรากำลังจะไปเมลเบิร์นโชว์กราว
ใช่ค่ะ ซึ่งก็คือไม่มีมีอะไรนะ ชิงช้าสวรรค์ มีปลาโป่ง
ม้าหมุน
เหมือนงานวัดเลย
เออ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวกัน
ฮัลโหลจอดตรงไหนอ่ะ
เออมันก็จะเย็นเขาเรียกว่าอากาศ ตอนนี้เย็นนะคะ ว่าก็เย็นแล้วประมาณห้าหกโมง ตึงโป๊ะ
อ๋อตรงนั้นไม่มีที่จอดเหรอ
เอายังไง ด้วยความหาที่จอดยากตอนแรกอะเราก็เลยเหมือนจอดตรง ไกลๆแล้วก็จะเดินเอา เราเป็นพวกชอบเดินนะคะ
ไม่เราเราเราจอดอยู่ด้านนอก
สรุปคือเปลี่ยนแผนค่ะ ไม่ต้องเดินไกล เอารถไปจอดตรงที่งานก็ได้ โธ่
มีที่จอด
ไป สวยจังเลยอะแสงมันสวยอะ คนก็สวยอะ
อากาศดีเวอร์ อันนี้ไม่เถียงว่าคนสวย
ก็สวย โอ๊ย ชมอีกแล้ว ไม่รู้จะไม่รู้จะบอกยังไงเลยว่าไม่ใช่ เพราะว่าก็เห็นอยู่ เดินตามเขาไปก่อน ทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าเข้าทางไหน ไปถูกไหมคะ ไม่ถูกค่ะ ไม่รู้ เราไม่ถามเขาด้วยนะ เป็นหนังแขกเหรอ
ดึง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 
เราควรหันหน้าไปทางช้าชิงช้าสวรรค์วะไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่ม้าหมุน
โอ้ยอากาศดีจังเลย ชาร์จอยู่ด้วย อะไรคะ โอ้ยมีช็อกอะไรนี่ค่ะ ชาละวัน
อยากไปเล่นไหม
ชาละวันล่ะล่ะ ชาละวันอินเดอะบอล รถบัมเล็กมาก
Yes, you more main cars, go grab all tickets and change out, be get go. We're in one room, two and review.
มันเป็นแบบว่าขนาดย่อมเยาวมาก
Yes, electrifying action, speedway satisfaction.
เป็นแบบงานเล็ก
Yes, alley dodging cars the kids, I drive cars the kids.
ๆเราชอบอัน นี้นะ ชาละวัน
Grab your tickets and change straight away, be care to go.
<laughs> ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเรามันเหมือนว่าเราก็ไปถ่ายแบบโบเก้โบเก้
พี่ไปเลยก็ได้นะ
ขา
ก็เริ่มจากเข้าไปดูนี่แหละ
ไปไหมไปเข้าไปดูด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปเลี้ยงสัตว์กันวันนี้
<laughs> ปกติเลี้ยงโคไม่ใช่หรอ
โคโยตี้
<laughs> ปกติก็เลี้ยงนะสัตว์อะ ไปเล่นสไลด์ วันนี้สัตว์ที่เราจะดูก็คือ
ดูคอ
อย่างเงี้ย ตัวแย่งซีน
เดินเข้าไปได้เลยนี่หว่า เข้าไปดูดีกว่า
น้องกลัว ฮัลโหล ต้องพูดภาษาอังกฤษปะเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่จำเป็นภาษาอังกฤษก็ได้
I'm fine thank you and you น้องร้องพอดีเลย
ฮัลโหล
คนนี้ก็คือนิ่งมาก
อืม
<laughs> ตรงนู้นด้วย ทำไมน้องนิ่งจัง ไม่ได้นะลูก <laughs> เดินหนีเลย
ไทเกอร์ไทเกอร์โดนลุม
Nothing left. You mate. ทำไมตัวนี้เนี่ยเต็มเบอร์
โก ตัดขน
โดนตัดขนไปแล้ว โอ้ยเยอะแตะไปหมดเลยว้ายน่ากลัว
ไทเกอร์โดนลุมเหมือนเมื่อกี้
พอมีของกินแล้วมันก็ลุมอ่ะ นี่ไง ไปเลยก็ไปก็ไปก็โดนลุมเหรอ
เนี่ย เนี่ย
ไม่เอาไม่มีเพื่อนเล่นไม่เล่นหรอก แต่ปกติหนูก็เล่นคนเดียวนะหนูเล่นซิกแพคหนูเล่นคนเดียวเลยตอนไปอเมริกาโอ้
ลองไหม ลองไหม ผมจะดูแถวเนี่ย
คนรอต่อคิวเยอะมากดูดิ โอเคพักก็ได้ ไม่เล่นก็ได้ มีคนบอกว่าจะเล่นอันนี้กับเราแหละ ไปดูนะว่าจะเล่นไหว ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
มาก
เราลองเล่นกันโน้นค่ะ
โอ้โห
มีคนร้องแล้ว มีคนร้องแล้ว สู้ๆนะ เล่นกับหนูมีหนูอยู่ข้างๆไม่ต้องกลัวหรอก
โอเค
มีคนยังไม่ทันเริ่มเล่นเลย ว่าน้าฟิตแล้วอะ เตรียมยาดมหรือยังคะ ว้าว สภาพ เพิ่งลงมาค่ะ มีคนไม่ไหว
That tonight's gonna be a good night. That tonight.
Ryan Little. <laughs>
Maybe we'll be okay. I know.